Award Guest of Honor, the Permanent Secretary of Tourism and Sports. ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญ ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Thailand Making sure that we got big smiles on our faces as we're all about the smiles. ส่งยิ้มกว้างๆมองกล้องตรงกลางได้เลยนะครับ และนอกเหนือจากนี้ครับ ยังขอต้อนรับศิลปินและรวมถึง ในวันนี้นะครับ เจ เอ็ม พี Character ของเราขออนุญาตเรียนเชิญครับ คุณเก่งหฤษฎ์บัวย้อยเรียนเชิญคุณน้ำปิงนภัสกรปิงเมืองและขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณมิ้วพรรษาวอสเปียนขอเชิญคุณเลิฟพัทรานิชลิมปฏิยากรเชิญครับและแฟนดอม Characters ด้วยนะ น้องเมิร์ฟเมิร์ฟและโคเกซังโอ้น่ารักมากเลยทีเดียวครับ แฟนดอมบ้านไหนอะส่งเสียงหน่อยได้ไหมส่งเสียงให้ใครอ่ะ <laughs> โอ้อบอุ่นมากๆเลยทีเดียวนะครับ
เมื่อสักครู่นี้เราได้ภาพที่เป็นภาพบรรยากาศในงานนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะเป็นภาพอบอุ่นให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ
ขออนุญาตครับด้วยตอนนี้มีโอ้บนเวทีจำนวนมากเลยทีเดียวเราอยากจะให้ภาพบรรยากาศอบอุ่นขึ้น
ซ้อนไหล่
ขอ ขออนุญาตชิดอ่า
ชิดใน
เข้าไปตรงกลางนิดนึงได้ไหมฮะอ่าอาจจะยืนซ้อนไหล่กันสักนิดนึงครับ
รบกวน ซ้อนไหล่กันสักนิดนึงนะคะ
เชิญครับ
เดี๋ยวขออนุญาตพูดว่า ดี เอ็น เอ Travel แล้วทุกคนพูดว่า and Fair นะคะ ดี เอ็น เอ Travel and Fair แล้วพร้อมกันอีกรอบเลยค่ะ ขอขอโทษนะคะ ขออนุญาตอีกหนึ่งรอบค่ะ ช่างภาพเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะว่าแขนดิฉันจะทำให้คุณแค่อีกหนึ่งครั้งเท่านั้น ถ้าพร้อมแล้ว ดี เอ็น เอ Travel and Fair ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีด้วยค่ะ แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมเปิดงานด้วยนะคะ
ต้องขอขอบพระคุณท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ท่านณัฐิยามณีวงศ์เป็นอย่างสูงนะครับ ร่วมกันกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและศิลปินทุกๆท่านเลย และขอบคุณสำหรับ Fandom Characters ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า
ที่รักครับ
เย
เย้้
เย้ สวัสดีครั
สวัสดีคร
บ โอ้โห
ับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห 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 ขออนุญาตนะครับเสียงดังๆอีกหนึ่งครั้งให้กับเก่งน้ำปิงมาเลย
สุดยอดมากๆนี่เราอยู่ข้างเวทีเราก็ช่วยกรี๊ดดังมากเมื่อกี้นี้
โอ้
อ๋อ
โอ้โห ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับกระแสมาแรงมากๆเลยนะครับสำหรับเขมจิราต้องรอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยหลายๆคนเขามารอตั้งแต่ประตูเปิดเลยนะครับน้องเก่งน้องน้ำปิงครับ
จริง
ครับ
เชื่อไหมครับว่าตั้งแต่ศูนย์ธุรกิจเปิดประตูเนี่ยพวกแฟนๆของเรามารอตั้งแต่ประตูเปิดจนถึงตอนนี้เนี่ยหนึ่งทุ่มแล้วนะครับหลายชั่วโมงมากๆหลายๆคนเดินทางมาจากพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดนะครับหรือว่าลางานมาเพื่อมาเป็นกำลังใจให้เราทักทายพวกเขาก่อนเลยครับเชิญครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยไม่มีใครเหนื่อยเลยทุกคนสู้มาก
อืม
น่ารักมาก
อยากรู้ว่าทุกคนตั้งแต่มารอพวกเรานี่ได้ เหมาอะไรกินกันหรือเปล่าครับ โอ้ยเก่งมากเลย
ไม่เท่าไหร่นะ
ถือว่า ถือว่าช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยมากเลยครับ
เออ
ไม่ทุกวันนี้ก็คิดเหมือนกันเวลาที่เราแบบออกไปซื้ออาหารสตรีทฟู้ดซื้ออาหารแบบภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานต่างๆเนี่ยคืออย่างน้อยๆนะพวกเราสั่งเนี่ยคนละ สิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทเนี่ยบางทีมันช่วยให้แบบเศรษฐกิจของเรื่องอาหารไทยสตรีทฟู้ดการท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้มันแบบ
โอ้โห
เคลื่อนไปข้างหน้าได้
ใช
มองไกลม
เลยนะครับ
่
โอ้
าก
นี่ต้องบอกว่าไม่ใช่เพียงแค่หน้าตาดีเท่านั้นนะครับความคิดยังดีอีกด้วย
จิตใจดีมาก คือไม่ได้มองแค่
กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับกินของไทยใช้ของไทยเที่ยวเมืองไทยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วซีรีส์เขมจิราต้องรอดนะครับไม่ได้ดังแค่ในประเทศไทยเท่านั้น่โด่งดังไปไกลมากๆกระแสตอบรับนะครับโดยเฉพาะที่ประเทศจีนแล้วก็อีกเดี๋ยวจะไปอีกหลายประเทศเลย
เออ โอ้โห ในประเทศไทยใช ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้พูดถึงซีรีส์เรื่องนี้หน่อยตอนนี้เนี่ยทุกคนชื่นชมชื่นชอบแล้วก็สามารถทำให้หลายๆคนเนี่ยเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยได้มากขึ้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ
จริงๆ อย่างอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกตอนที่แบบซีรีส์ on อะไรแบบเนี้ยคือเราอยากให้ทุกคนได้เห็นถึงวัฒนธรรมของไทย
ค่ะ
อยากอยากให้ได้เห็นถึงภาคอีสาน ซึ่งซีรีส์เขมจิรา นั้นแบบ on base มาจากแบบอุบลอะไรแบบเนี้ยแล้วซึ่งเราไปถ่ายที่อุบลด้วยอะไรแบบเนี้ยยกตัวอย่างสถานที่หลายที่มากที่แบบเราไปถ่ายที่นั่นก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าอุบลมีอะไร มีของกินอะไรบ้างอยากให้ทุกคนได้ไปเที่ยวตามอะไรแบบเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่แบบเราใส่ไปในซีรีส์นี้
อืม ค่ะ
ใช่
สายตาพ่อครูพลันนี่โอ้โหมองแล้วละลายจริงๆนะฮะ
จริงจริงนี่มองแบบตาไม่กระพริบเลย
คือขนาดผมเนี่ยโอ้โหดูซีรีส์นะฮะก็ดูอยู่นะครับแล้วก็โอ้โหพอเห็นตัวจริงนะฮะล่อคณะเล
<laughs> ค่ะ แล้วเห็นตัวจริง เออรอหลาย
ย น้ำปิงครับแน่นอนว่า
ค่ะ
ครับ
อันนี้เนี่ยเราก็ถือว่าเป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับรู้สึกยังไงบ้างไม่ใช่ประสบความสำเร็จแค่ตัวเราเองแต่ยังประสบความสำเร็จให้กับประเทศไทยด้วยเชิญครับ
อืม
โอ้ก็ จะพูดไงดีนะครับหมายถึงว่า เราอยู่กันมาตั้งแต่วันแรกๆที่เราเริ่มบวงสรวงเริ่มไหว้เริ่มออกไปพูดกับพี่ๆสื่อว่า เราสองคนจะเล่นเขมจิรานะแล้วเราอยากใส่วัฒนธรรมลงไปเราอยากใส่ซับ subculture เราอยากใส่ pop culture ของไทยลงไปตอนนั้นเราพูดไปเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนที่พูดคนที่ฟังเราพูดเนี่ยเขาเชื่อไหมว่าเราจะทำได้จริงแบบนั้นไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็พูดมาเป็นปีเนาะกว่าจะได้
ค่ะ
on ทุกคนก็ถามว่าเมื่อไหร่จะ on เมื่อไหร่จะ on แล้ววันนี้พอผลผลิตที่เรา หว่านเมล็ดลงไปทุกชิ้นทุกชิ้นทุกอันตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี ตอนนี้มันเริ่มผลิดอกออกผลมันไม่ได้ผลิดอกออกผลแค่ประเทศไทยแต่ตอนนี้เมล็ดผลต่างๆมันไปทั่วโลกแล้วมันแบบมันถูกมองเห็นมันถูกให้คุณค่าแล้วมันถูกแบบ มันถูกได้รับการชื่นชมจากคนที่แบบคนไทย inter fan อะไรเงี้ยครับเราเลยรู้สึกว่านั่นแหละคือมากกว่าเรื่องแค่ของแบบ บี แอล Series มันคือเรื่องของไทย culture ที่มันส่งออกไปได้จริงแล้วมันก็ไม่ได้แพ้ประเทศไหนหรือว่ามันไม่ได้ด้อยไปกว่าที่ไหนเลยครับก็ภูมิใจมากๆที่ได้ทำหน้าที่สิ่งนี้ครับโอ้โห
โอ้โหขนลุกมากสุดยอดมากๆปรบมือดังๆต้องบอกว่า เราถือว่าเราส่งซอฟต์พาวเวอร์อีกหนึ่งอย่างไปให้ชาวโลกเขาได้ประจักษ์ถึงฝีมือของคนไทยอีกหนึ่งเรื่องแล้วนะคะ
ครับ นี่คือของดีของเมืองไทย แน่นอนครับผมมีโอกาสได้คุยกับพี่รอนพี่รอนก็รุ่น เอฟ รุ่นเดียวกับพี่นะแล้วก็น้องกรีนที่เล่นเป็นแม่ลำพึงเนาะเขา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
บอกว่าเรื่องนี้ครับทุ่มเทเรียกว่า
ค่ะ
all in ทุกคนเนี่ยทั้งชีวิตเลยทุ่มเทแรงกายแรงใจใช้ชีวิตในกองถ่ายนานนับปีโดยเฉพาะที่จังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับเราได้ไปสัมผัสอะไรบ้างในจังหวัดอุบลราชธานีหรือว่าพื้นที่ในภาคอีสานหรือจังหวัดที่เราไปถ่ายทำมาซึมซับประทับใจอะไรบ้าง
ค่ะ อยากให้เล่าให้ฟัง
กับเมืองที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวภาคอีสานในประเทศไทยครับ
ค่ะ
จริงๆเอ่ออาจจะพูดสถานที่ไม่ได้เพราะว่าอาจจะยังไม่ออนใช่แต่จริง
ค่ะ
เขารู้กันหมดแล้วหรือเปล่า
ทำไมเวลาเขามองตากันมันเหมือนรู้ใจกันไปหมดเลยครับ
ยังไงอ่ะงงเหมือนกันอ่ะแล้วเราเหมือนเป็นส่วนเกินอยู่ตรงเนี้ย
เอาไม่ค่อย
ไม่ไม่ไม่ครับทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้
อ๋อ
น่ารักเกิน
ๆครับผม
ครับ
ก็จริงๆจริงๆเราเราได้ไปเที่ยวมาก่อนแล้วเนาะก่อนที่แบบจะถ่ายซีรีส์อะไรแบบเนี้ยเราก็ได้ไปไหว้พระอะไรแบบเนี้ยซึ่ง
ครับใช่ครับ
ค่ะ
อย่างอย่างที่บอกว่าที่จังหวัดอุบลน่ะมีวัดมีพระที่แบบสวยมากแล้วก็มีหลากหลายสถานที่ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้อะไรแบบเนี้ยก็เลยอยากให้ให้ทุกคนได้ไปหากันยังมีมีวัดวัดหนึ่งที่ล่าสุดที่ทุกคนอาจจะได้ไปเห็นที่แบบเราไปบวงสรวงแล้วก็ไปไหว้พระกันจริงๆอ่ะวันนั้นเป็นวัดที่แบบเข้าไปลึกมากแล้วเป็นสถานที่แบบสวยมากสงบเหมาะกับการแบบปฏิบัติธรรมหรือว่าการไปแบบไหว้พระทำบุญอะไรแบบเนี้ยก็มีหลากหลายที่ที่อยากให้ทุกคนไปก็อยากให้ทุกคนไปเที่ยวอุบลกันที่สำคัญคืออาหาร
อืม ค่ะ
ใช่
อร่อยโดยเฉพาะปลาส้ม
ทำไมอ่ะ
และ ล่าสุดไปไปทานปลาส้มมาอร่อยมาก
อร่อยมากเลยเนาะ
เขาดังเรื่องหมูยอไม่ใช่เหรอคุณอุบลอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่
ไม่แต่ล่าสุดไปทานปลาส้มอร่อยมากเลยนะ
ก็อร่อยหลายอย่างก็ได้
เราก็พอถึงร้านอาหารริมโขงปุ๊บเขาหาเมนูปลาส้มใหญ่เลยแบบโอ้ยมีปลาส้มไหมมีปลาส้มไหมสรุปมีจริง
มี
เออแล้วอร่อย
เออ
เขาบอกของดีเลยที่นั่นน่ะ
ด้วย
อ่า
เพราะว่า
อืม
ๆใช่
เป็นเป็นแม่น้ำแม่น้ำโขงใช่ไหมแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็มีปลาเยอะเพราะฉะนั้นแบบเขาจะแปรรูปเป็นปลาส้มอะไรแบบเนี้ย
ใช่จริงๆมีหลายเมนูมากเลยครับแบบ
ใช่ มีหลายเมนูมาก
ก๋วยจั๊บยวนนี่ก็ดัง
อันนี้คือสิ่งที่เขาชอบหรือเราชอบ
ก็ชอบชอบทั้งคู่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าเราชอบก๋วยจั๊บยวนตั้งแต่ครั้งแรกเลยมันเหมือนแบบรักแรกพบมากๆที่แบบว่าเราแบบ
นี่อ่ะ จ้ะ โอ้ ก็ว่าอยู่
ไปถึง
เออ
เปิ้ลน่ะเป็นคนแม่ฮ่องสอนเปิ้ลน่ะเป็นคนพะเยาแต่มาปะกันที่นี่ได้ยังไง
เออ
มาปะกันที่อุบลราชธานีและในซีรีส์เขมจิราต้อง
คนราชบุรี
อ่
รอด
เฮ้ยแต่จริงๆจ
เออ
า
ริงๆทุกคนน่าจะรู้ว่าในในคิวสุดท้ายเราถ่ายกันที่วัดภูพร้าว
จ้ะ อ่
พูดชื่อเลย
ใช่ใช่
า
ก็ได้ครับเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้มันเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ถูกพูดถึงตั้งแต่ในนิยายแล้วเพราะว่า
ครับสวยมาก
ตัวน้องเขมเนี่ยไปยืนตรงหน้าวัด
อืม
ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆตัววัดอ่ะเขาฉลาดมากในการใช้กิมมิคของแบบความ พื้นที่สามารถทำให้เรืองแสงได้ตอนกลางคืนอะไรเงี้ย
ตอนกลางคืนสวย
ซึ่ง
ม
มากสวย
มันมันเป็นอะไร
าก
มาก
ที่ Amazing มากแล้วเราขึ้นอยู่ตรงนั้นเราเห็นวิวของเมืองอุบลได้เห็นแบบได้เห็นความงามของวิวได้ระหว่างทางเราได้แวะทานก๋วยจั๊บยวนหรืออะไรเงี้ยฮะคือเรารู้สึกว่าเราอยากให้อะไรแบบนี้มันมันเกิดขึ้นหลังจากที่เขมจิราได้
อืม
on ไปคือเราก็พูดตามตรงว่าเราเคยดูซีรีส์ บี แอล ซีรีส์ที่แบบอุ้ยดูแล้วแบบอยากไปภูเก็ตเนอะอยากไปแบบ
อ่
อืม
กินของหวานอะไรอย่างเนี้ย
า ค่ะ
คือเรารู้สึกว่าเรื่องนี้ก็ดูแล้วเราก็อยากจะแบบเรารู้สึกว่าอะไรแบบเนี้ยมัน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 น่ารักแล้วมันช่วยให้คนได้แบบ
น่ารักน่ารัก
เดี๋ยวดิ
พอพูดว่าน่ารักเราต้องหันมามองกันด้วยเหรอ
โอ้
จริงๆนะคือการการที่เราดูซีรีส์ซีรีส์เรื่องหนึ่งอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราเราอินกับซีรีส์มากๆแล้วก็เราไปตามรอยไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไม่ว่าจะเป็นของกินอะไรเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
มันเป็นสิ่งที่แบบวิดีอ่ะมันมันรู้สึกว่ามันมัน
อืม
feel ไปกับซีรีส์นี้จริงๆอะไรเงี้ยใช
ค่ะ
ใช่
เนาะก็อยากจะส่งต่อความประทับใจที่เราประทับใจ่ในการเห็น
่ ใช
ใช่ครับ
สถานที่แบบนี้ให้กับคนอื่นๆได้มารู้สึกประทับใจเหมือนกับเราแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ครับ
โอ
โอ้นอกจากเม้นูและคนหนึ่งชอบปลาส้ม
คนหนึ่งชอบก๋วยจั๊บยวน
คนหนึ่งชอบก๋วยจั๊บยวน แต่ว่าเมนูอร่อยอยู่แล้วแต่ที่สำคัญมันอยู่ที่ว่ากินกับใครใช่ไหมครับเวลาไปกินร้านอาหารต่างๆเวลาเราไปกินด้วยกันหรือว่าการไปท่องเที่ยวมันมันเป็นเรื่องของประสบการณ์การท่องเที่ยวอยากจะถามจริงๆเลยว่าชอบไปท่องเที่ยวภาคไหนในเมืองไทยมากที่สุด
อืม
เอ่อภาคเหนือแล้วกันฮะ จริงๆจริงๆภาคเหนือมีหลากหลายสถานที่มากที่แบบที่สวยงามจริงๆเป็นอีกเป็นอีกเป็นอีกภูมิภาคแล้วกันที่อยากแนะนำทุกคนช่วงแบบช่วงแบบ
ค่ะ
low season พวก high season ก็เที่ยวได้หมดเลยอะไรเงี้ยใช่ฮะอย่างอย่างมีจังหวัดหนึ่งที่แบบน่าสนใจก็คือจังหวัดพะเยา
ค่ะ
อ่า
โอเค
จังหวัดพะ
นี่เอาเอาเอาจริงๆนะจังหวัดพะเยาเนี่ยอาจจะแบบทุกคนอาจจะยังไม่เคยได้ไป
พะเยา ค่ะ
ครับบางคนอาจจะไม่คุ้นชื่อด้วยซ้ำ
อ่า ครับ
อืม
แต่อยากจะบอกว่าพะเยาก็มีของดีเหมือนกัน
อ๋อ
โอ
อ่ะยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมเดี๋ยวค่อยเดี๋ยว
้ ตัว ชงมาขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปแม่ฮ่องสอนนะอยู่ที่พะเยาก่อนเอามา
อ่ะพะเยาก่อนโอเค
ครับ
ของดีพะเยา
เก่งหฤษฎ์ฮะ
ถูกพูดอีกก็ถูกอีก
ไม่ เวลาชอบมากเลยเวลาเขาพูดอะไรเขาชอบมองหน้ากันอะเนาะอ่ะแล้วมีอะไรครับอย่างเช่นสถานที่ท่องเที่ยวอาหารอะไรแบบนี้
ครับ มีมีกวานพะเยาคือใครที่ใครที่อยู่พะเยาอะจะหาสถานที่แบบค่อนข้างค่อนข้างชิลเนี่ยก็ต้องนึกถึงกวานพะเยาเลยตอนเย็นๆลมเย็นๆอะไรแบบพระอาทิตย์ตกไปนั่งดูพระอาทิตย์
อืม อ๋อ
ใช่โรแมนติกมาก
เคยเคยเคยชวนกันไปเที่ยวหรือยัง
เคยเคยฮะเคยพาน้องไป
เคยไปแล้ว อ๋อนั่งที่กวานพะเยาเลยเหรอฮะ
นั่งที่กวานพะเยาเลย
โอ้โห
อ๋อถึงได้พูดได้ว่าโรแมนติกอ่า
บรรยากาศ บรรยากาศเป็นไงฮะหลายหลายคนไม่เคยไปสวยงามไปช่วงเวลาไหนดี
สวยงาม
สวยสวยครับ
ช่วงเย็นช่วงฤดูกาลไหนที่ที่ควรไปกวานพะเยามากที่สุด
ช่วงเย็นๆ
ครับ
อากาศอากาศเย็นๆพระอาทิตย์ใกล้ตกอะไรแบบนี้มันจะแบบดีมากอยากอยาก
เกิดเก
โรแมนติกมากๆนะจ๊ะอย่าลืมไปเที่ยวกวานพะเยากันนะจ๊ะทุกค
ินอืม อ๋อ
น ไปที่แม่ฮ่องสอนกันบ้าง
สวย ครับผม
แม่ฮ่องสอนเป็นยังไงบ้างมีอะไรน่าเที่ยวบ้าง
จริงๆแม่ฮ่องสอนเนี่ยมีเยอะมากแล้วก็แต่ถ้าให้แนะนำเนี่ยโหยากมากแต่ว่าสิ่งที่น้ำปิงไปมาตลอดคือทุ่งดอกบัวตองครับ
อื
ใช่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นรูปในปฏิทินสวยๆที่แบบ
ม อืม
บัวตองแบบดอกบัวตองทั้งภูเขาทั้งลูกเลยอะไรเงี้ยครับหรือว่าจะมีพวกแบบบ้านรักไทยมีปายน้องมีปังอุ๋งอะไรเงี้ยคือทุกสถานที่ที่อยู่ในแม่ฮ่องสอนส่วนใหญ่อะ น้ำปิงว่ามันจะมีวายบางอย่างที่มีความโรแมนติก ถ้าใครที่อยากพาครอบครัวไปแบบเขาเรียกว่า social detox หรืออยากไปกับแฟน อยากไปกับพี่ อยากไปกับอะไรเงี้ยที่แบบว่าให้ความโรแมนติกหน่อยอะไรเงี้ยก็ลองไปดูได้ครับแบบมันมันโรแมนติกมาก
พี่ยังไม่เคยไปเลยอะ
อ๋อ
โอ้
โอ้
ช่วยช่วยพาไปหน่อยสิ
อ๋อไปไม่ยากนะอ่ะพาไปว่างเมื่อไหร่ดีว่างเมื่อไหร่
พี่ก็หาวันก่อน
เออแน่นอน
ค่ะ
ต้องว่าไงว่าไงทุกคนว่าไง
ปฏิทินปฏิทินแป๊บนึงดูปฏิทินก่อนดูปฏิทินอยู่
ตอนนี้คิวยาวเพราะว่าถึงแม้ว่าจะเพิ่งปิดกล้องไปเนาะแต่ว่าซีรีส์ยังต้องติดตามกันต่อนะครับและเชื่อว่าการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็แล้วแต่แน่นอนคนหนึ่งนะครับอยู่เป็นตัวแทนของภาคเหนือฝั่งตะวันออกอีกคนหนึ่งเป็นตัวแทนภาคเหนือฝั่งตะวันตก
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็มาพบกันตรงกลางพอดีในซีรีส์เรื่องนี้เขมจิราต้องรอดเคมีที่ลงตัวแล้วก็ความความทุ่มเทที่เกิดขึ้นในการตั้งใจทำงานซีรีส์เรื่องนี้ครับอยากให้สองคนนะครับช่วยฝากผลงานเรื่องนี้หน่อยครับเชิญครับ
อืม ค่ะ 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 เชิญค่ะ
ครับผมก็ขอฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ เหลืออีก สาม อี พี สุดท้ายแล้วนะครับทุกคนก็ อยากให้ทุกคนมา enjoy กับ moment นี้ไปนานๆเลยทั้ง สาม สาม อี พี สาม week นี้อยากให้ทุกคนแบบอยู่กับความสุขแบบนี้ตลอดไปเลย ใช่ พาน้องให้ไปได้ไกลที่สุดฝากทุกคนด้วย
โอ้โห
เราก็จะอยู่กับทุกคนเคียงข้างทุกคนไปยาวๆเลยครับ
อืม
พ่อครูพลันจะดูแลน้องเข็มตลอดไปใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้โหนี่คือคำสัญญาของพ่อครูนะน้องเข็มครับ
โอเคน้องเข็มค่ะ
มีมีอะไรอยากจะพูดถึงซีรีส์เขมจิราต้องรอดในสาม อี พี สุดท้ายครับ
เมื่อวานก็นั่งดูตารางชีวิตตัวเองเนาะนั่งกดดูปฏิทินอะไรเงี้ยเห็นเห็นมันจะอยู่อีกแค่สามวีคเอง
อืม
กับวันเสาร์ที่มีเขมจิรา
อืม
ก็แอบน้ำตาซึม เพราะว่ารู้สึกว่ามันทุกอย่างมันผ่านมาไวมาก เรารู้สึกว่าเหมือนเพิ่งไปดู อี พี หนึ่งกันมาเองอะ
อืม
เหมือนเพิ่งไปดูรอบพรีเมียร์กันมาแล้วแบบตอนนี้มันเดินทางมาแบบไวมากๆอะไรเงี้ยก็
อืม
อยากให้ทุกคนได้ เก็บเกี่ยวความสุขของตัวเองใน moment นี้กับเขมจิราต้องรอดกับเก่งน้ำปิงกับเติ้ลเพิร์ธวันและทุกคนไว้นะครับหมายถึงว่าโอเคเก่งน้ำปิงยังอยู่ต่อไปอีกเรื่อยๆแหละแต่ว่าเขมจิราเนี่ยเขาจะมีเวลาในการฉายที่มันแบบมันจะเป็นช่วงเวลาเนี่ยเนาะที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนเราได้กลับมาอินอะไรบางอย่างอะแล้วพอชีวิตเรามันจะมี
ค่ะ
routine ทุกวันเสาร์ที่เราเจอกันเจอกันมาเล่นกันบนไทม์ไลน์เงี้ยแล้ววันหนึ่งถ้ามันแบบวันหนึ่งมันไม่ได้มีวันเสาร์นั้นให้รอแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนแบบได้ดื่มด่ำกับ
ค่ะ
moment มากๆ อยากให้รอดู อี พี สิบเนาะสิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็มีอะไรก็พรั่งพรูความรู้สึกนั้นออกมาได้เลย แล้วมันจะเป็นหนึ่งในความทรงจำที่แบบย้อนกลับมาดูแล้วบอกลูกบอกหลานได้ว่า เฮ้ยตอนนั้นช่วงที่แบบว่าป้าป้านานาแบบวัยรุ่น
รอวันเสาร์
มีเขมจิราต้องรอดนะอะไรเงี้ยใช่ไหมน้ำปิงอยากให้มันเป็นแบบนั้นอ่ะก็ก็ฝากทุกคนแบบ
ค่ะ
appreciate กับทุกสิ่งด้วยตอนนี้พวกเราก็เขาเรียกว่าอะไรพยายามพยายามที่จะทำให้พวกเราใกล้กันขึ้นเนาะอย่างแบบพวกเราก็คิดเรื่องเหมาโรงเรื่องอะไรเงี้ยก็มีหลายๆคนที่ไม่ได้ไปก็อยากจะบอกว่าไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าทุก อี พี ไม่ว่าเราอยู่ใกล้อยู่ไกลเรารับรู้ถึงความรักอยู่แล้วก็เข้าใจว่ามันแบบอาจจะรู้สึกเสียใจได้แต่ว่าอยากให้รู้ว่าเก่งน้ำปิงยังอยู่กับทุกคนไปอีกเรื่อยๆเลยเรายังมีเวลาให้เจอกันอีกเยอะโอเคไหมครับ
โอ้
โอ้โหนะฮะทุกคนดูเศร้ามากเลยพี่เก่งต้องโอโอน้องน้ำปิงหน่อยแล้วมั้งโอเคไหมครับทุกคน
โอเคไหม
เอาละครับแน่นอนครับนี่คือความพิเศษที่เกิดขึ้นในงาน ดี เอ็น เอ Travel and Fair สองพันยี่สิบห้าฝากเอาไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับติด
ค่ะ
แฮชแท็ก นะครับไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพวิดีโอครับ แฮชแท็ก ดี เอ็น เอ Travel and Fair สองศูนย์สองห้าหรือ
ค่ะ
แฮชแท็ก ดี เอ็น เอ สองศูนย์สองห้า และนี่คือความประทับใจนะครับจากนักแสดงนำในซีรีส์เขมจิราต้องรอดนะครับเสียงดังๆให้กับเก่งหฤษฎ์บัวย้อยน้ำปิงนภัสกรปิงมือ
เขมจิราต้องรอด
ขอบคุณครั
ขอเสียงดังๆเล
บ
ย
ขอบคุณที่มาหาเก่งน้ำปิงนะครับ
ขอบคุณที่มาหากันนะครับ
ถ้าวันนี้ไม่ได้มีมุมไหนที่มันอับการมองเห็นนิดหน่อยขอโทษด้วยนะครับ
น่ารักมากๆ ได้ค่ะเรายัง
อ่ะ
ขอโทษด้วยนะ
มีอีกหนึ่งโมเมนต์ประทับใจให้แฟนๆทุกคนนะคะถ่ายภาพร่วมกันกับคุณเก่งคุณน้ำปิงนะคะโอเคไหม
ทุกคนด้านซ้ายทุกคน
โอเค
ถ่ายรูปกัน
ด้านซ้ายด้านขวาตรงกลางด้านหลังนะฮะอ่ะ
ถ่ายรูปด้วยนะฮะ
เดี๋ยวขอถ่ายภาพย้อนลงไปเป็นเซลฟี่นะคะเดี๋ยวให้ทางกล้องนะคะถ่ายลงไปอาจจะได้เห็นโซนฝั่งนี้นะคะแล้วก็บริเวณด้านข้างด้วยทุกท่านคะเดี๋ยวเรามีทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวนะคะ
เชิญครับเก่งน้ำปิงนะครับ
ภาพนิ่งเนี่ยเดี๋ยวเรายิ้มนะคะ เราเฮฮาสนุกสนาน happy มีความสุขกันได้เต็มที่เลย แบบภาพนิ่ง แล้วเดี๋ยวภาพวิดีโอขอพลัง ขอพลังของทุกๆคนนะคะ เราช่วยกันตะโกนดังๆ เป็นชื่องานเรานิดนึงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตเป็นซีนภาพนิ่งก่อน น่ารักมาก
ทุกคนโบกไม้โบกมือหน่อยเร็
ๆ เย้ น่ารักสุดๆเลย
ว
ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ ตอนนี้ยังคงเป็นภาพนิ่งอยู่นะคะ สามารถเปลี่ยน act ได้นะคะ เปลี่ยน pose ได้เลย
เอาหัวใจมาหน่อยเร็วหัวใจ
หัวใจสูงๆเลย นี่
ใครรักเก่งน้ำปิงส่งเสียงหน่อยเลย
เดี๋ยวขอเป็นภาพวิดีโอนะคะ เดี๋ยววิดีโอเนี่ยพิธีกรจะพูดว่า ดี เอ็น เอ Travel and Fair ทุกคนเฮ้แล้วยกมือสูงๆ โอเคไหมคะ เดี๋ยวเราจะให้สัญญาณนะคะ ทุกคนคะถ้าพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว ทุกคน สักครู่หนึ่งค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ดี เอ็น เอ Travel and Fair สองพันยี่สิบห้า เย้ บกมือโบกไม้ได้เลย วู้ ขออีกสักหนึ่งรอบ ขออีกสักหนึ่งรอบนะคะ ขออีกหนึ่งครั้ง เหมือนเดิมนะคะ ขอพลังมาแบบเยอะๆเลย ส่งใจมาได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ดี เอ็น เอ Travel and Fair สองพันยี่สิบห้า เย้
เย้
วู้
งานของเรานะครับ เก้าถึงสิบสอง ตุลาคมครับ สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันนะครับ อย่าลืมนะครับมาเที่ยวกันได้ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ดีๆแบบนี้นะครับ ออกไปในโซเชียลด้วย และอย่าลืมนะครับวันนี้ก่อนจะกลับนะครับ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ในเรื่องของการเดินทางสิ่งของต่างๆ อย่าลืม และที่สำคัญเลย เหมือนที่เก่งกับน้ำปิงได้บอกไว้ครับ ว่า อยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันอุดหนุน
ค่ะ
ผู้ประกอบการร้านอาหารร้านค้าต่างๆ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซนไทยเทสนะคะ หรือว่าโซนอื่นๆในวันนี้เนี่ย มีทั้งแพ็กเกจต่างๆ มากมายสำหรับการท่องเที่ยวการเรียนรู้นะคะ เรื่องราวของ wellness ต่างๆ ก็มีด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นแล้ววันนี้ท่านใดที่มาเดินเยี่ยมชมงานนะคะ สามารถอุดหนุนผู้ประกอบการแล้วเราเองเนี่ยก็จะได้รับความสุขกลับไปเช่นกัน แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้นำตัวโทรศัพท์มือถือของเราไปสแกนเพื่อรับ
ครับ
point ทุกๆ หนึ่งร้อย บาทจะได้ point ด้วยนะคะ สามารถนำไป redeem ทำกิจกรรม activity ต่างๆ ได้เลยค่ะ
และอย่าลืมนะครับวันนี้ใครที่มี point อยู่นะครับก็ใช้ point ให้หมดภายในวันนี้นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับถ้าเลยไปแล้ว point จะถูกตัดทันทีเราจะมาสะสมกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับและนี่คือความประทับใจที่เกิดขึ้นนะครับในงาน ดี เอ็น เอ Travel Fair สองพันยี่สิบห้า นะครับแน่นอนว่า
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับเก่งและน้ำปิงเย้ เชิญค่ะ
ลากันหน่อยไหมลาสักหน่อยไหมอ่ะเชิญครับเชิญครับ
ครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะฮะที่มาหากันวันนี้แบบเยอะมากจริงๆนะครับ ก็ยังไงเสาร์นี้นะครับขอฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ เวลาสามทุ่มครึ่งแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทางไอชีนะครับ เวลาสี่ทุ่มครึ่งแบบ uncut ครับ แล้วก็ที่สำคัญฝากงานวันนี้ด้วยนะครับ ผมสามารถอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าพี่ๆที่อยู่ที่นี่ได้นะฮะคนละไม้คนละมือก็ เรียกว่าพี่ๆน่าจะชื่นใจกันแล้วนะครับ ใช่ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะมาหากันนะครับในวันนี้ยังไงก็ฝากอุดหนุนทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในงานนี้ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมบอกพ่อค้าแม่ค้าว่ามาดูเก่งน้ำปิงแล้วก็ ฝากขายซีรีส์เขมจิราต้องรอดนะครับแล้วก็ฝากขายเก่งน้ำปิงด้วยครับบอกแม่ค้าพ่อค้าเขาบอกว่าไม่ต้องเก่งมากก็ได้เก่งน้ำปิงก็พอ
โอ้
โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
ก็ไว้เดี๋ยวมีโอกาสเจอกันอีกนะ
เจอกันอีกอย่างแน่นอนนะคะ
เจอกันนะครับรักนะ
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะอ้วน
อ่ะพรุ่งนี้มาอีกวันไหมครับ จะได้คิดถึงนะฮะโอ้โหน่ารักมากเลยนี่คือความน่ารักของเก่งน้ำปิงเสียงดังๆเลยเลย
ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมากพลังแฟนคลับแบบล้นหลามมาก ไม่ต้องแปลกใจ
ว่าใครที่เป็นแฟนคลับของปามี่เราจะมาอยู่กันที่เวทีนี้นะครับในช่วงท้ายนะครับสนุกไปด้วยกันนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบนะครับน้องยูกิไหทองคำลิเกสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับลำไยไหทองคำนะครับรวมทั้งนะครับโอ้โหหมอลำชื่อดังนะครับระเบียบวาทศิลป์นะครับระเบียบวาทศิลป์นะครับก็มาเจอกันได้ที่เวทีแห่งนี้นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีโชว์อามาซ่า performance show อีกด้วย
ค่ะ โอ้โห เรียกว่ากิจกรรมอัดหนักจัดเต็มให้กับทุกท่านได้มีความสุข สนุกสนานกันอย่างแน่นอนนะคะกับงาน ดี เอ็น เอ Travel and Fair ประจำปีสอง
ต้อนรับทุกคนนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่จัดงานดีๆขึ้นแบบนี้ตลอดทั้ง สี่ วันพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับร้อยเดียวเที่ยวได้งานเรามาสตาร์ทกันใหม่นะครับ Work and Travel เราจะมีการประกาศรางวัลนะครับในช่วงเที่ยงตรงนะครับลงทะเบียนได้ตั้งแต่ สิบนาฬิกาจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแพ็กเกจการท่องเที่ยวหมื่นกว่าบาทเหลือร้อยเดียว
ร้อยเดียวเท่านั้นฟังไม่ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นรีบมาลงทะเบียนกันได้เลย